เว้าบ่เก่งเฮ็ดคลิป reels ได้บ่ เฮ็ดได้เด้อจ้า เฮ็ดได้ น้ำฝนเองเป็นคนที่เว้าบ่เก่ง เป็นคนที่บ่ค่อยเว้า บ่แม่นเว้าบ่เก่ง แต่น้ำฝนก็สามารถเฮ็ดคลิป reels ได้คือกัน ให้สังเกตให้แล้วก็กลับไปเบิ่งคลิปที่น้ำฝนเคยเฮ็ดนะคะ เฮ็ดคลิป reels เฮาเป็นเน้นคลิปสั้นนะคะ เพราะว่าคลิปสั้นมันเฮ็ดง่ายมาก แล้วก็เฮาสามารถถ่ายอิหยังก็ได้ ถ่ายหน้าเฮาออกกล้องก็ได้ เฮาใช้เวลาเพียงแค่ 1 นาทีกว่าๆ หรือไม่ก็บ่ฮอดนาทีก็ได้นะคะ สำหรับมือใหม่อาจจะยังบ่ชินกับการถ่ายคลิปวิดีโอด้วยตัวเอง โดยการเอาหน้าเจ้าของออกกล้องแนวนี้ เฮาก็ต้องโชว์ อย่างน้อยเฮาโชว์ เฮาก็ต้องมีความกล้า มีความกล้าที่จะเอาหน้าเจ้าของออกมา เฮาบ่ต้องไปกังวลว่าเฮาบ่สวยบ่หล่อ ให้เฮาเฮ็ดเลยพี่น้อง น้ำฝนเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนแรกก็บ่กล้า แต่ว่าสิ่งที่เฮ็ดให้น้ำฝนกล้าคือเป้าหมายในการเฮ็ดคลิป เป้าหมายเฮาคืออิหยังนั่นแหละ ให้เฮาย้อนไปกลับไปหาคำนี้ แล้วเฮาสิรู้ว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปไปเพื่ออิหยัง แล้วเฮาสิมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปทุกมื้อ น้ำฝนบอกได้เลยว่า การเว้าบ่เก่งบ่แม่นสาเหตุเลยพี่น้อง พี่น้องถ่ายคลิปอิหยังไปก็ได้ บ่จำเป็นต้องเว้าก็ยังเฮ็ดคลิปได้อะพี่น้อง ว่าแต่เฮามีวิดีโอลงคลิป reels นะคะ สู้ๆ นะจ้า